ภิกษุทั้งหลาย อย่างอื่นยังมีอยู่อีก ภิกษุพิจารณาเห็นกายนี้แล จากพื้นเท้าขึ้นไปสู่เบื้องบน จากปลายผมลงมาในเบื้องต่ำ อันมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆว่า ในร่างกายนี้มี ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า น้ำดี เสลด น้ำเหลือง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา มันเหลว น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ มูด ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนไทมีปากสองข้าง เต็มไปด้วยธัญญาชาติ มีสิ่งต่างๆกล่าวคือ ข้าวสาลี ข้าวเปลือก ถั่วเขียว ถั่วราชมาศ งา ข้าวสาร บุรุษผู้มีตาดี แก้ไทนั้นออกแล้ว พิจารณาเห็นได้ว่า พวกนี้ข้าวสาลี พวกนี้ข้าวเปลือก พวกนี้ถั่วเขียว พวกนี้ถั่วราชมาศ พวกนี้งา พวกนี้ข้าวสาร ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ด้วยอาการอย่างนี้ ที่ภิกษุเป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นกายในกาย อันเป็นภายในบ้าง ในกาย อันเป็นภายนอกบ้าง ในกาย ทั้งอันเป็นภายในและภายนอกบ้าง และเป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นธรรม อันเป็นเหตุเกิดขึ้นในกายนี้บ้าง เห็นธรรม อันเป็นเหตุเสื่อมไปในกายนี้บ้าง เห็นธรรม ทั้งอันเป็นเหตุเกิดขึ้น และเสื่อมไปในกายนี้บ้าง ก็แหละสติ คือความระลึกว่า กายมีอยู่ ดังนี้ ของเธอนั้น เป็นสติที่เธอดำรงไว้ เพียงเพื่อรู้ เพียงเพื่ออาศัยระลึก ที่แท้ เธอเป็นผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ เธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลกนี้ ภิกษุทั้งหลาย แม้อย่างนี้ ก็ชื่อว่า ภิกษุเป็นผู้มีปกติ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ปฏิกูลปัพพัง ลักษณะที่สี่ ว่าด้วยของปฏิกูลในกาย สามสิบเอ็ด อย่าง ภิกษุทั้งหลาย อย่างอื่นยังมีอยู่อีก ภิกษุย่อมพิจารณากายอันตั้งอยู่ ดำรงอยู่ตามปกตินี้แล โดยความเห็นเป็นธาตุว่า ในร่างกายนี้มี ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนคนฆ่าโค หรือลูกมือของคนฆ่าโคผู้ชำนาญ ฆ่าโคแล้ว นั่งแบ่งออกเป็นส่วนๆ ที่หนทางสี่แยก